ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขาดรับนโยบายรัฐบาลเปิดรับทหารกองหนุนสอบเป็นนักเรียนในสิบตำรวจถึง500อตราเมื่อวันที่3กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพลตํารวจเอกต่อ3สุขวิมลผู้บัญชาการตํารวจแห่งชาติเผยว่าตามที่รัฐบาลมีนโยบายเปลี่ยนรูปแบบการเกณฑ์ทหารเป็นแบบสมัครใจและให้หน่วยตา่างๆพิจารณาสนับสนุนให้ทหารกองประจำการสามารถประกอบอาชีพอื่นต่อได้นั้นท่านจึงอนุมัติให้เปิดรับสมัครและคัดเลือกทหารกองหนุน ที่เคยรับราชการในกองประจำการหรือทาหารเกณฑ์จำนวน500อัตราบรรจุและแต่งตั้งเป็นนักเรียนในสิบตำรวจและเมื่อสำเร็จการฝึกอบรมจะแต่งตั้งลงในสังกัดกองบัญชาการตำรวจตะเวนชายแดนหรือตอชดนั่นเองค่ะโดยทหารกองหนุนที่รับสมัครนั้นมีคุณสมบัติคือต้องจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือประกาศนียบัตรวิชาชีพปวช หรือเทียบเท่ามีอายุระหว่าง1 8ถึง2ีบปีบริบูรณ์โดยหน่วยขั้นต้นสังกัดจะต้องรับรองความประพฤติด้วยนะคะซึ่งข้อดีของการรับทหารกองหนุนคือทหารเหล่านี้ได้รับการฝึกมาแล้วทางด้านระเบียบวิน,นัยการใช้อาวุธและความรู้พื้นฐานโดยถ้ารับมาเป็นนักเรียนในสิบตำรวจแล้วจะลดเวลาการฝึกจาก18เดือนเหลือเพียง6เดือนเท่านั้นค่ะแต่ทั้งนี้กระบวนการสอบคัดเลือกทั้งทางภาควิชาการร่างกายสุขภาพจิตและการคัดกองด้านอื่น อย่างของเข้มข้นและเป็นไปได้มาตรฐานเหมือนเดิมแต่ว่าทหารกองหนุนที่ว่าคืออะไรนะเขา้าใจง่ายๆคือผู้ที่รับราชการในกองประจำการพบกำหนดตามกฎหมายว่าด้วยการรับราชการทหารหรือทหารที่ปลดออกจากประจำการนั่นเองค่ะโอกาสดีๆมาถึงแล้วค่ะรอฟังการประกาศของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในส่วนของขั้นตอนและการประกาศรับสมัครนะคะซึ่งคาดว่าจะเปิดรับสมัครในเดือนมีนาคม2567นะค่ะ